สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนจ้ามาเด้อ <laughs> ยายศิริพรที่ทอดไข่พี่น้องจ้า ทอดไข่ใส่ดอกแคป่าง่ายๆเนาะจ้ะเนาะดู เอาอันนี้แหละพี่น้องจ้า เวลามันออกเนาะดอกแคป่าในฝรั่งเศส ก็เก็บมาใส่ช่องแข็งไว้พี่น้อง เวลาอยากทอดอยากลวกอะไรก็เอามาเฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อนี่ ตีใส่แล้วใส่ไข่สองหน่วย แล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้ นิดหน่อยพี่น้อง ง่ายๆไม่ต้องใส่อย่างไรเด้อจ้ะเด้อใส่อย่างเดียว ใส่เท่านี้พอสามอย่างไข่สองฟอง หน่อไม้ เอ้ยดอกแคฝรั่งแล้วก็แคปลาฝรั่งแล้วก็ซอสแม็กกี้พี่น้อง ตีให้มันเข้ากันก็มาจัดการทอดเลยจ้ะง่ายๆ นี่เตรียมกระทะน้ำมันใส่ไปแล้วพี่น้องให้มันร้อนเดี๋ยวค่อยเอาไข่ลงทอดเนาะจ้ะเนาะน้ำมันร้อนแล้วก็จวดเลยพี่น้องโอ้ <laughs> เทลงไปเลยจ้า ทอดไข่ง่ายๆ ทอดไข่ง่ายๆ ใส่ดอกแคฝรั่งพี่น้องเอ้ยนี่แหละอยู่เมืองนอกหากินไปพี่น้องเอ้ยมีเห็ดมีหาวมีหยังก็กินไปเนาะมีเห็ดมีหน่อไม้ฝรั่งมีดอกแคฝรั่งนี่โน่นนั่นเก็บแช่แข็งไว้พี่น้อง อยากก็มาทอดก็ได้กินสิแม่นบ่พวกเจ้าว่าสุดยอดอยู่ดีหอมกุ้มบ่ <laughs> นี่แหละชีวิตเมืองนอกพี่น้อง มีผักมีของป่าก็เก็บสะสมไว้กินยามมันเขาออกมาเฮ็ดกินเห็นบ่เห็นบ่ ปุ่นดังกระลามแล้วพี่น้องเอากลับมึงก่อนนะโอ้มือบ่ถนัดพี่น้องเดี๋ยวเด้อปุ่นกลับออกมาแล้วเลี้ยงอารามพี่น้องจ้า <laughs> มือถือโทรศัพท์ก็เลยไม่ถนัดเด้อค่ะเด้อ <laughs> โอ้แต่แซ่บบ่พี่น้องแซ่บบ่ทอดไข่ใส่ดอกแคป่าฝรั่งของยายศิริพรบายเข่าก่อนไปทำงานพี่น้อง นี่แหละเมนูง่ายๆก่อนไปทำงานนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องปุ่นเหลืองแล้ว แค่นี้พอจบ <laughs> เห็นบ่พวกเจ้าว่ากรอบๆแล้วโอเคแล้วพี่น้องสุกง่ายอ่ะปิดเตาจ้ะแค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องจ้าปุ่นกลับมาทางนี้อีกรอบนึงแค่นี้ก็ได้แล้วจ้าทุกคนแต่แซ่บบ่พี่น้อง <laughs> มันเด้อมันเด้อมันเด้อเอาตักใส่จานเนาะพี่น้องเนาะเอาเทบัวเลยเนาะจานอยู่พี่บื้ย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  <laughs> ยั่วๆเลยพี่น้องจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้าอ่ะแซ่บๆพี่น้องหาข้าวกินจ้าสุดยอดบ่พี่น้องอ่ะมาชิมดิพี่น้องรสชาติเป็นไงอือหืออร่อยเลิศแค่นี้ก็แซ่บพี่น้องจ้าอือหือเอาแซ่บๆจ้ะพอจับทำกินได้พี่น้องสามอย่างเอง ขอบคุณค่ะ